ข่าวพาดหัวทุกฉบับ ทุกออนไลน์ว่า ยุบสภาแปลว่าอะไร ยุบสภาแปลว่า ปัจจุบันนี้อำนาจจะไม่เป็นของ นักการเมืองที่บริหารประเทศนอกจากทำหน้าที่รักษาการรักษาการรักษาการ จนกว่าจะมีการตั้งนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีรัฐบาลใหม่ แต่การจะตั้งนั้นจะต้องขึ้นอยู่กับ การจะต้องเลือกตั้งใหม่ภายใน 45 วัน ไม่เกิน 60 วัน นะคะ และการเลือกตั้งนั้นจะต้องเป็นการเลือกตั้ง ที่ เลือกตั้งพร้อมกันทั้งประเทศ ไม่เว้นแม้แต่เขตหนึ่งเขตใด นะคะ ดังนั้นภายในนะคะ 45 วันไม่เกิน 60 วัน ตามกฎหมายนั้น การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อการเบ็ดเสร็จเด็ดหัวพวกเขมรจะจบภารกิจ นะคะ และการจบภารกิจนั้นก็คือเขมรจะต้องหมอบราบคาบหมดศักยภาพในการที่จะมารังแกประชาชนและทหารไทยตามตะเข็บชายแดนตลอดแนว 7 จังหวัด นะคะ ดังนั้น ถ้าหาก ระยะเวลา 30 วันหรือ 45 วันนี้ ชายแดนยังไม่สงบ ก็จะไม่พบกับการเลือกตั้งเด็ดขาด อันเนื่องมาจากว่าการเลือกตั้งตามกฎหมายนั้น จะต้องเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งประเทศทุกเขตนะคะ นี่คือกฎหมายระบุไว้ ดังนั้นจะเว้นจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งไม่ได้เลย